สวัสดีครับ Ban Cuckoo ไทยแลนด์วันนี้พามาชมนาฬิกากุ๊กกูรุ่น 0125/1 QP นะครับ ตัวนี้เป็น mini cuckoo นะครับ ตัวเล็ก เล็กประมาณนี้เองนะครับ เห็นไหมครับ ประมาณ 10 เซนนะครับ แต่ตัวนี้ จะมีเสียงด้วยนะครับ เมื่อครบชั่วโมง คอยชมนะครับว่า เสียงนกจะเป็นยังไงเมื่อครบชั่วโมงนะครับ ตอนครึ่งชั่วโมงจะไม่มีอะไรนะครับ เมื่อครบสักตอนนี้สมมติว่าตอน3โมงนะครับ จะนกร้อง3ครั้ง4โมงก็จะนกร้อง4ครั้งนะครับ รุ่นมินิพวกนี้จะไม่มีเซ็นเซอร์แสงนะครับ มันจะทำงานตลอดเวลา กลางคืนก็จะมีเสียงนิดดังปกติของเขานะครับ แต่ตัวนี้ จะมีฟังก์ชัน ในการปรับเสียง ให้เลือกด้วยนะครับ โหมดเขาจะมีเลือกโหมดเป็นเสียงนก เสียงกระดิ่งกับปิดเสียงนะครับ ถ้าปิดเสียงนะครับ ชมนะครับ เห็นไหมครับ จะไม่มีเสียงเลย เรามาลองเลือกโหมดกระดิ่งดูบ้างนะครับ ครับ คราวนี้เราเลือกโหมดกระดิ่งนะ เดี๋ยวมาชมเต็มๆอีกทีนะครับ ตอน6โมงนะครับ เสียงของโหมดกระดิ่งนี้ก็คือเสียงกระดิ่งของเวสต์มินสเตอร์นะครับ จะเป็นสไตล์นี้เลย จะมีเสียง ดนตรีก่อน เมโลดี้เขาจะเมื่อครบเมโลดี้ปุ๊บเขาจะตีเป็นจำนวนชั่วโมงตามหลังนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ สำหรับโหมดกระดิ่งนะครับ ตัวเรือนเป็นสไตล์ใบไม้5ใบนก1ตัวนะครับ เป็นสไตล์คลาสสิกเลย ตัวนี้ ไม้แท้นะครับ แต่เข็มเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับ เรามาชมใกล้ๆกันนะตรงนี้จะมีเขียน Made in เยอรมันอยู่นะครับ เยอรมันแท้นะครับ ส่วนของกรอบนี้จะเป็นไม้แท้หมดเลย สไตล์ดั้งเดิมเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ ชิ้นนี้ปกติถ้าเป็นเรือนใหญ่ๆ ตรงนี้จะเป็นการถอดประกอบนะครับ แต่เนื่องจากตัวนี้เป็น mini cuckoo เขาจะทำเป็นไม้ชิ้นเดียวกันเลยถอดไม่ได้นะครับ ตุ้มแกว่งเป็นเพนดูลัมแบบทองเหลืองนะครับ ไม่ใช่ไม้แกะ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ ตุ้มหลอก ตัวเล็กแต่แจ๋วดีนะครับ มีฟังก์ชันเสียงให้เลือกถึง2เสียงกับปิดเสียงได้ ถือว่าคุ้มค่านะครับ สนใจสอบถามสั่งซื้อเพิ่มเติมได้นะครับ ขอบคุณครับ